โมพุทธายะนะมะพัทธะ นะมะพัทธะมะอะอุอุอามะให้เป็นหน้าปฐมฤกษ์นะมะพัทธะมะอะอุอุอามะให้เป็นหน้าปฐมฤกษ์ข้าพเจ้าจะเอาฤกษ์นี้เป็นฤกษ์งามยามดีทำพิธีลงพระคาถาสาริกาลิ้นทอง ทำพิธีลงพระคาถาสาริกาลิ้นทองเสกสยัดเข้าไปในแรงอินทิฐานขอพรจากปู่ ศรีสุบรรณปู่ หลวงปู่เสง ปู่ดำปู่ครูบาอาจารย์ทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่จักรวาลตรงนี้ที่อยู่จักรวาลตรงนี้ขอลงพระคาถาขอเบิกพระคาถาหัวใจร้อยแปดเบิกพระคาถามนจินดาเบิกพระคาถาหัวใจร้อยแปดเบิกพระคาถาอ่าสาริกาลินทองโอมสาธุเทวากานินิกาวาเทวาหิกาสุสุกาหิวากากาเลภะพะเลกากานิสุภยะยะพะสุนิ โอมพระพักโอมพระรักหน้าทองสุวรรณผุดผ่องหน้าทองพระพักชัยเห็นชัยรักหญิงเห็นหญิงหลงผู้เห็นพังงงหลงรักจากจิตหลงรักจากใจใครเห็นใครก็รักรู้จักทุกทหน้าไม่ว่าใครนะจับจิตโมจับใจพุทธรักใครทาลงไหลยะเอ็นดูเอหิพัตตาพิสาเจวะยักขะมานิ ไออีแดกช่างไออีแดกช่างเห็นลูกศิษย์ข้าพเจ้ารักลูกศิษย์ข้าพเจ้าจนสิ้นจีวังสรณังคชามิเอหิจิตติเอหิจิตตังปิยังมะมะอัตถกะเลนะโอนาทาเอหิโอกาเสติตาหิภควาภิกุณีเอหิมาริโสอคันฉันติอังปรินิพานะยิสามินะผูกจิตโมผูกใจพุทธรักใครทาลงไหลยะเอ็นดูเอหิพัตตาพิสาเจวะยะขะมณิเงินรักลูกศิษย์ข้าพเจ้าเงินมาหาลูกศิษย์ข้าพเจ้า ล้นไม้ล้นมือล้นกระเป๋ามือนี่วันนี้เรารวยมาหาเรารวยเรารวยด้วยนะโมพุทธายะเรารวยด้วยนะโมพุทธยะโอมพระพักโอมพระรักหน้าทองโอมพระพักโอมพระรักหน้าทองโอมพระแรงพระแสงพระพักพระลักจับหน้าพระคุณแผนจับตาพระสาริกาจับปากแผ่นติดที่ลิ้น พระสาริกาจับปากนะพระสาริกาจับปากณหน้าทองจับหน้าผากหน้าระรวยไม่จากมากมายมีมาโอมอุอะมาโอมอุอะมุมะมุนมามหามุนมังโอมระรวยมหาระรวยมาโอมระรวยมหาระรวยนะระรวยโมระรวยพุทธระรวย ทาระรวยระรวยระรวยโมพุทธยะแตะที่ลิ้นของเจ้าของอีก นะ